นักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ KruCom Post by ครูสานะคะ ก็จะมาสอนการเขียนโปรแกรม Scratch เบื้องต้นนะคะ วันนี้ค่ะครูก็จะ ให้ดูหน้าตาของโปรแกรมก่อนโปรแกรม Scratch นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะซึ่งตอนนี้นะคะก็จะเป็น Scratch นะคะที่เป็นเวอร์ชัน3 แล้ว หน้าตาแบบนี้เนาะให้เราคลิกเข้าไปค่ะ เต็มจอ ค่ะสำหรับ Scratch นะคะ หน้าตาการทำงานของมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับในวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนนะคะ เครื่องมือนะคะ บอกว่าเครื่องมือของ Scratch นะคะ หรือว่าคำสั่งของ Scratch เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างไรนะคะ ว่ามีการทำงานอย่างไรบ้าง สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ มีอะไรบ้าง ครูก็ขอเริ่มที่ตัว motion นะคะ หรือว่าสีฟ้านะคะ จะจำเป็น สีก็ได้ หรือจะจำเป็นตัวหนังสือนะคะ motion ก็ได้นะคะนักเรียน ค่ะสำหรับตัว motion นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกลุ่มการเคลื่อนไหวค่ะ อย่างเช่น เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ หรือว่าเราจะสั่งให้แมวเนี่ยหมุนไปทางซ้ายหรือขวานั่นเอง สรุปง่ายๆเลยก็คือเครื่องมือตัวแรกหรือคำสั่งตัวแรก motion นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ จากนั้นค่ะนักเรียนให้มาที่ looks นะคะ สีม่วงๆ looks looks นะคะจะเป็นกลุ่มการแสดงของตัวละครค่ะ อย่างเช่น พูด คิด เปลี่ยนขนาดตัวนี้เราจะใช้ look เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ครูจะสรุปให้ก็คือ look เนี่ยจะเป็นกลุ่มการแสดงของตัวละครนั่นเอง จากนั้นค่ะนักเรียนตัวสีม่วงอ่อนๆ โทนนี้นะคะ จะเป็น sound sound เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ เรื่องของเสียง แน่นอน sound ก็ต้องเป็นเรื่องของเสียงอยู่แล้ว เช่นเราสั่งให้ คำสั่งให้เล่นเสียงค่ะ หรือว่าเปลี่ยนเสียงรวมถึงโน้ตดนตรีด้วย ประมาณนี้ จากนั้นค่ะคำสั่งต่อไปกลุ่มต่อไปจะเป็นกลุ่มของ Events นะคะ Event เนี่ยก็จะสีเหลืองๆแบบนี้เนาะ Event เนี่ยจะเป็นกลุ่มเหตุการณ์เพื่อสร้างเงื่อนไข เช่นคำสั่งเมื่อคลิกคำสั่งเมื่อคลิกประมาณนี้ ต่อมาค่ะมาดูที่ Control นะคะ หรือว่าสีส้มๆแบบนี้นะคะนักเรียน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มของการควบคุมค่ะ ควบคุมอย่างเช่นคำสั่งให้รอ คำสั่งให้วนซ้ำ คำสั่งให้ตรวจสอบเงื่อนไข ประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะต่อมากลุ่มคำสั่ง Sensing Sensing สีฟ้าๆเนี่ยนะคะ จะเป็นกลุ่มของการรับรู้ค่ะ อย่างเช่น การสัมผัส การคลิกเมาส์ การจับเวลา ประมาณนี้ ต่อมาค่ะมาดูกลุ่มสีเขียวๆนะคะคำสั่งเขียวๆสีเขียวๆตัวนี้นะคะจะเป็น operator นะคะ operator แน่นอนเป็นตัวการดำเนินการกระทำนั่นเอง อย่างเช่น การบวกมากกว่า น้อยกว่า และหรือประมาณนี้นะคะก็ดู ตัวเครื่องมือของ operator ได้เลย มันก็จะมีบวกลบคูณหารเป็นตัวดำเนินการกระทำนั่นเอง ค่ะ ต่อมาค่ะ มาที่สีส้มๆ เข้มๆ เข้มกว่านี้เนาะ จะคนละโทนกันให้เราจำไป นะคะ variables นะคะ ตัวนี้ variable นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ กลุ่มตัวแปรนั่นเอง อย่างเช่น สร้างค่าตัวแปรนะคะ ตั้งค่า เปลี่ยนแปลง การแสดง หรือว่าซ่อนค่าตัวแปรนั่นเองก็จะเป็นเรื่องของตัวแปรนะคะ ถ้าสรุปให้ฟังง่ายๆเลยต่อมาค่ะ my box นะคะ ตัวสีชมพูตัวนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มการสร้างบล็อกด้วยตนเอง โอเค เราก็เรียนรู้กลุ่มคำสั่งของโปรแกรม Scratch ไปคร่าวๆกันแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะครูก็จะลองมาเขียนโปรแกรม ง่ายๆนะคะ ให้เป็นตัวอย่างให้ดูว่ามันมีการทำงานแบบนี้นะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนทุกการทำงานของโปรแกรม Scratch นะคะ หรือว่าการเริ่มเขียนโปรแกรม Scratch เนาะจะต้องเริ่มด้วยตัวนี้เสมอค่ะ When click นะคะ when ธงสีเขียวคลิก มันหมายถึงว่าถ้าเราไปคลิกที่ธงสีเขียวนะคะ นักเรียน มันก็จะเริ่มกดมันก็จะเริ่มทำงาน จำเอาไว้นะคะว่าเมื่อเรากดที่ธงคลิกตรงนี้มันหมายถึงว่าเราจะเริ่มการทำงาน ส่วนตัวแดงๆตรงนี้นะคะ ที่ครูกด จะหมายถึงการหยุด stop อะไรประมาณนี้นักเรียนคะ เมื่อเรากดที่ when ธงคลิกแล้วนะคะ ครูอยากสั่งให้แมวเดิน ครูก็จะต้องมาที่การเคลื่อนที่ถูกไหมคะ ก็จะมาที่ motion ค่ะ จากนั้นนะคะ ครูก็จะเลือก move 10 step นะคะ เข้าไป แบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนนะคะ ลองกดที่ธงดู เห็นไหมคะว่าแมวเนี่ยมันเริ่มการเคลื่อนที่แล้ว ประมาณนี้ จากนั้นนะคะนักเรียนให้ทุกคนนะคะไปที่ looks ค่ะ แล้วก็ไปกดที่ next costume นะคะ แล้วก็ ดูนะคะว่าแมวตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างหลังจากที่ครูใส่คำสั่ง look แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าแมวเนี่ยได้เปลี่ยนท่าทางการเดินไป จากแบบแรก ประมาณนี้นะคะคำสั่ง ทีนี้ค่ะครูอยากให้มาดูตัวของ Control นะคะที่ครูได้บอกว่ามันเป็นเงื่อนไขการกระทำนะคะว่าเราอยากให้แมวเนี่ยมีการ ดำเนินเงื่อนไขอย่างไรอย่างเช่นครูใส่ forever นะคะหรือว่าการวนซ้ำ นะคะให้มันวนซ้ำแบบตลอดตลอด ครูก็จะ คลิกลากมาใส่แบบนี้นะคะซึ่ง forever เนี่ยมันจะต้องเป็นคำสั่งที่คุมทุกๆตัวนะคะมันจะถึงจะทำงานแบบวนซ้ำได้เรามากดคลิกที่ธงนะคะนักเรียน เห็นไหม ตอนนี้แมวก็คือเหมือนเดินไปเรื่อยๆนะคะไม่ยอมหยุด ประมาณนี้ ค่ะสำหรับการใช้งาน Scratch นะคะโปรแกรม Scratch เบื้องต้นก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะนักเรียนเดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะอาจจะมาสอนนะคะการเขียนโปรแกรม Scratch นะคะในหลายๆรูปแบบในหลายๆคำสั่งนะคะให้ได้รับชมกัน ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ จบการสอนโปรแกรม Scratch เบื้องต้นนะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ